สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ย บรรยากาศเย็นๆ อันนี้เริ่มลงไปชั้น 2 แล้วครับ ชั้นแรกของเรานี่มันรู้สึกว่าจะเกือบ 3 เมตรแล้วนะ ประมาณ 2 เมตรกว่าๆ วันนี้แซมวิ่งรับหน้าที่ครับ โดยการลงชั้น 2 แล้วก็ทำทางให้วนครับ แมคโครก็อยู่ด้านบนเหมือนเดิม เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงครับ วันนี้วิ่งอยู่ห้าคันครับ งานเหมาเหมา 1 ไร่ครับ อันนี้ไปแล้วประมาณ 40% ครับ ยังไม่ถึง 50% นะ ฝั่งโน้นก็ยังไม่ได้ขุดครับ เอ๊ะ ไม่เห็นรถมีอะไรมาเลยอะ ขับแบบนี้เปลืองน้ำมันครับ ไม่รู้จะโกยทำไมนะ รถมาก็โกยใส่ก็ได้ ดูอะ แคะไปเล็มไป แคะไปเล็มไป ไม่หยุดสักทีเลยอะ โอ้ อะไรวะ ถ้าระดับมืออาชีพเขาไม่เกาอย่างนี้นะ เขารอรถอย่างเดียวเลย มาก็ตักใส่ตักใส่แล้วก็เกาทีเดียว อันนี้ดูอะ ดูอะ เกาไป อันนี้มาก็ตักใส่รถเลยจบ โอ้ ตายแล้ว ขับรถแบบนี้ ดูอะ เกาไปทำไมอะ เปลืองเชื้อเพลิงแล้วเนี่ย ตักจึงหนึ่งนี่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมรถมาแล้ว รถมาเขาจะตักยังไงคอยดูนะ เดี๋ยวโกยอย่างเงี้ยนะเออนั่นแหละ เอ้า ใครที่ขับแมคโครมืออาชีพแบบนี้ถูกต้องไหมเนี่ย ดูเขาเกาเล่นเอ้าอันนั้นก็ไม่รู้จะถอยไปทำไมถอยยังไง เดินรถ เดินหน้าเข้ามาแล้วมากลับรถตรงนี้ก็ได้ โอ้ ทำอะไรวะ อ้าว เอ้ยเที่ยวนึงวะ โอ้มีการขี้เกียจอีก โอ้ยเอาอีกเที่ยวหนึ่งก็ยังได้เลยนี่ ไอ้สิง ลองถามดูอ่ะ เอ้ยพอยังอ่ะ ไม่มีการถามกันเลยนะ ว่าพอหรือยังอะไรยังไง เฮ้ยพอหรือยัง พอแล้วก็จอด กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวกัน 17:39 นาทีครับโอ้ 5:30แล้ว สมพ่อเขาไม่ลงมาเราก็ลืมดูว่ามันหมดเวลาแล้วจะ 6 โมงเย็นแล้วครับอีก30 นาที เฮ้ย <coughs> เอาอีกเที่ยวหนึ่งไม่ได้เหรอ แซงขึ้นมา อะไรวะ อันนี้ก็ไม่ลงมาครับอันนี้ก็ ยังไงเนี่ย เออ ขึ้นก็ขึ้นไปวะ โอ้ไปไหนต่อวะเนี่ย เอายังไง เฮ้ยจะตักอะไรจะทำอะไร จะเอาดินบ่ เอาตรงไหน เอาหน้าดิน เอาไปเทไหน โอ้ เอาไปลงไปเอาข้างล่างก็ไม่ได้ อะไรวะพวกนี้ งง เดี๋ยวถามก่อน ทำไมเองไม่เอาลงไปเอาข้างล่างอ่ะ เออมันทำอะไรปะ โอ้ย เดินหน้ามา เดี๋ยวโดนหัวเก๋งเดินหน้ามา เดินหน้ามา เดินหน้ามา ทำอะไรแปลกๆไว้พวกนี้ งงกับชีวิต ของคนขับแมคโคร ของคนขับหกล้อ หรือว่าตอนเย็นๆแล้วมันไม่มีแรงขึ้นบ่อวะ เออต้มเตี้ยม เออ นั่นแหละ เออ อ่ะ นี่แหละ แค่นี้แหละ วุ่นวายเหลือเกิน สองคันนี้ ทำอะไรก็ทำ